เก๋ครับเก๋ ดีครับอ้ายวันนี้จะมา spoil หนังไม่ใช่ spoil หนังแต่ spoil อนิเมะตอนที่สิบสองซากาโมโต ไม่สิผมเปลี่ยนชื่อให้มาแล้วซากาโมจระเข้โอเคเรียกทุกทุกคนเรียกแบบนี้นะกันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ได้มีผอทรงบวมแต่ตัวผอมเด็กปีหนึ่งนั้นได้ไปตามหาความฝันในการนอนอยู่นั่นเองหรือบางคนนอนเพลินเกินไปจนน้ำลายไหลย้อยลงมาที่พื้นระหว่างนั้นเนี่ยผอทรงบวมแต่ตัวผอมก็ได้เรียกตัวแทนของนักเรียนมาและระหว่างนั้นไอ้แว่นอย่างซากาโมโตเอ้ยไม่ใช่ซากาโมจระเข้และแล้วก็ไม่ได้มีชายไอ้คนหนึ่งนั้นเนี่ยที่เป็นไอ้หัวโล้นนั้นได้ยินออกมาว่าเจ๋งว่าแค่ปีหนึ่งก็ได้เป็นประธานนักเรียนไม่ใช่ประธานนักเรียนแต่เป็นตัวแทนโรงเรียนหลังจากไอ้แว่นขึ้นมาถึงบนเวทีนั้นเนี่ยก็ได้ทำการเอาวอลเลย์บอลชูขึ้นมาครับและพ่อหนุ่มแว่นอย่างซากาโมจระเข้นั้นเนี่ยก็ได้โยนวอลเลย์บอลขึ้นมาทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอดูและซากาโมโตก็ได้ทำตาตีขึ้นมาข้างบนแม่งเลยทุกคนในปีสามต่างบอกว่าเฮ้ยเขาโยนบอลไปทำไมวะและเจ้าบอลอันใหม่นั่นนะก็ไปชนกับอันใหม่อีกทีนึงแล้วมันก็หล่นมามาทั้งคู่หลังจากที่บอลตกลงมาทำให้เขาจำกันได้ว่านี่คือบอลที่พวกเราตีพลาดกันในเมื่อตอนปีหนึ่งนี่เอง แล้วมันลอยไปติดอยู่บนเพดานของ ของตึกแล้วเนี่ยเขาพยายามหาทางลงมาแต่ก็ไม่ได้และไอ้ว่าสกาโมจระเข้ก็รับอย่างแอ๊กแอ๊กแล้วก็บอกว่าตลอดช่วงมัธยมปีสองนั่นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้เดินออกจากโรงเรียนด้วยไม่รู้สึกเสียดายเลยอ่ะเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอย่ากันเลยอ่ะ <coughs> ก่อนที่อื่นขอจะมอบรางวัลนี้ให้ก่อนของขวัญที่ระทึกแก่ทุกคนแต่ให้ไม่ทุกคนนั้นนะเกี่ยวว่ามันดูดูหนาบนหัวใจเลยอ่ะให้พี่เจ้าเดินบอกว่าโซล่านี่มันสกิปเตอร์เปิดตัวได้ยอดเยี่ยมมากเลยในระหว่างนั้นเนี่ยได้มีชายปริศนาที่ร่างติดยานั่นน่ะได้เดินเข้ามาใน ในงานอาจารย์เขาหาให้เต็นเลยจะไปห้ามแต่ด้วยความที่เด็กเวดี้ห้ามไม่ฟังครับก็เลยต้องเดินเข้าไปใกล้ๆอาจารย์ได้เอาฟาดเข้าไปเต็มๆครับทำให้หัวจากจากการที่เป็นหัวตรงกลายเป็นหัวตั้งระหว่างนั้นชายหนุ่มนั้นเนี่ยที่ติดยานั้นน่ะก็ได้เดินเข้าไปหาสกาโตและยิ้มให้อี อี ตอนนั้นทุกคนได้ได้ยืนขึ้นแล้วก็วิ่งหนีออกพยพกันเลยตอนนั้นได้มีคนวิ่งเข้ามาห้ามแต่ก็โดนเกือบฟาดหน้าเข้าไปอีกเหี้ยและอาจารย์ก็ได้เดินขึ้นมาถึงบนหน้าเวทีซึ่งคุณครูพยายามห้ามอาจารย์แต่รุ่นพี่ครูเกษตรก็ได้เข้ามาห้ามไว้บอกเฮ้ยคุณครูพวกมึงน่ารำคาญจริงๆเลยช่วยอยู่กันอยู่เฉยๆได้ปะแค่การฉากเดิมมันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะเว้ยอีโง่หลังจากที่อาจารย์ขึ้นมาถึงก็เลยบอกว่าสกาโมจระเข้ แกหายไปซะส่วนอาจารย์คาคุตะตอนนี้เนี่ยก็เออไอ้นี่แหละครับสลบไปแล้วทำโดนแดดฮะ ส่วนไอ้นี่แล้วเขาที่สาเหตุที่เขาสลบนั่นเนี่ยเพราะว่าโดนไม้เป็นบอลทำฟาดหน้าจังๆเลยฮะคุณครูโรงเรียนตะโกนลากตัวเด็กเว้นนั่นลงไปที่แต่ก็ไม่มีใครกล้าครับเคนก็ไปตามรุ่นพี่ฮายาบุสามาพอเปิดเข้ามาก็เจอกับสกาโมโต้ได้ทำสัญลักษณ์นิ้วชี้ไว้ตรงปากและสกาโมโต้ก็กล่าวต่อแบบไม่สนลูกพ่อมึงอะทำให้ทุกคนนั้นเนี่ยไม่งงนะฮะทำให้ครูนั้นเนี่ยงงว่าทำไมพวกเขายังพูดต่อระหว่างนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ได้เปิดโหมดบ้าคลั่งแล้วก็วิ่งใส่ล่าสกาโมโต้แม่งเลย ทุกคนตกใจมากครับแต่สกาโมโต้ยังกล่าวต่อไม่ไปสนลูกพ่อมึงตอนนั้นฝ่ามืออรหันต์เข้ามาแต่สกาโมโต้หลบได้ทุกกระบวนท่าตัวที่อาจารย์ยังคงไล่สกาโมจระเข้อยู่แต่สกาโมจระเข้ก็เปิดธงให้เดินไปเลยครับพี่ทำให้ทุกคนคิดว่าเออมันเกิดมันเป็นเกิดแสดงเหรอเนี่ยอาจารย์เห็นสกาโมโต้ก็เข้าไปฟาดแต่สกาโมโต้ใช้โซหนีหายไปเลยผู้ใหญ่เลยบอกว่า โอ้เป็นการแสดงที่เยี่ยมยอดจริงๆซึ่งลูกพี่ฟุกุเสะเนี่ยฮะยืนดูแบบโอ้ my god เหมือนกูดูหนังอยู่เลยอะหล่อแล้วเนี่ยสกาโมโตได้ปีนขึ้นไปข้างล่าง แต่ระหว่างนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ได้ปีนตามขึ้นมาด้วยฮะ แต่แล้วอาจารย์ก็ได้ทำสำเร็จฮะในการที่ปีนขึ้นมาได้ มันได้เปิดโหมดบ้าคลั่งรอบที่สองแล้ววิ่งเข้าไปหาสกาโมโตอย่างรวดเร็ว แต่สกาโมโตดันหลบได้อีกรอบหนึ่งแต่แล้วอาจารย์ดันตีพลาดครับทำให้เกือบเกือบตกลงไปชั้นบนสกาโมจระเข้กับทุกคนนั้นเนี่ยตกใจว่าที่อาจารย์เราตกชั้นชั้นล่างฮะแต่แล้วสกาโมจระเข้ก็ได้ช่วยขึ้นมาไว้ได้ทำให้อาจารย์นั้นเนี่ยไม่ได้ตกลงไปชั้นบน อาจารย์นั้นเนี่ยบอกให้สกาโมจระเข้ปล่อยฮะแต่สกาโมจระเข้ของเรานั้นไม่ปล่อยนะครับอาจารย์ที่เห็นอย่างนั้นก็เลยฟาดมือสกาโมจระเข้เต็มๆส่วนลูกพี่ฮายาบุสะทำอะไรไม่ได้นอกจากแค้นส่วนลูกพี่ฟุกุเสะนั้นเนี่ยก็ใช้หูตัวเองเนี่ยนะครับฟังเมกุมิกะจะไปห้ามเอง แต่ก็โดนคูโบตะจับมือไว้แล้วบอกว่าเชื่อใจสกาโมโตเถอะนะส่วนอาจารย์ที่เห็นอย่างนั้นเมื่อสกาโมโตไม่ปล่อยก็เลยฟาดจนแว่นหลุดออกมาแม่งเลยสกาโมจระเข้ไม่ยอมปล่อยจนมันนั้นเนี่ยพยายามบอกให้ปล่อยแต่สกาโมจระเข้เราก็ไม่ปล่อยอยู่ดีมันฟาดจนมันนั้นจะร้องไห้แทบเป็นแทบตายฮะคือสกาโมโตหยิบไม้ขึ้นมาแล้วบอกเวลานี้ก็อยากให้ทุกคนเชื่อว่า อาจจะบอกใครบอกให้มึงเชื่อเหี้ยอะไรล่ะ บอกนั้นสกาโมจระเข้ของเราครับปล่อยมือทิ้งเลยครับทิ้งลงแม่น้ำแม่งเลย ทุกคนที่เห็นกันตกตะลึกครับ ทีนี้เขาก็ลงมาจับมือครับทำการที่ถอดกางเกงครับโอ้ my god เป็นภาพที่อุบาทตาซะเหลือเกิน เพื่ออาจารย์นั้นเนี่ยเชื่อว่าสกาโมโตนั้นมีตภาพต่อเขาจริงๆโดยยอมโดยยอมถอดกางเกงที่เป็นภาพแสนอุบาทตามาช่วยเขา และสกาโมโตก็ได้บอกว่าผมขอสุดๆคำกอบทุกๆนี้ด้วยครับ ทำให้อาจารย์ดินร้องไห้แล้วปาไม้ทิ้งเลยฮะ แล้วโคโบตะก็ได้นำทุกคนตบมือเอามาก่อนแล้วทุกคนก็ตบตา <laughs> เป็นระนาวเลยทีนี้ แต่แล้วเนี่ยพี่ฮายาบุสะก็ได้มาทำแผลให้สกาโมจระเข้ของเรา อาจารย์ได้บอกขอโทษสกาโมจระเข้ไปรุ่นพี่ฮายาบุสะได้บอกว่าผู้เกษตรเป็นคนสอนนายให้สูบกัญชาสินะพวกมาที่เห็นอาจารย์แล้วเนี่ยพวกเราเลยคิดว่า ต่อไปไปถึงเขาพวกเราแล้วพวกเราต้องถูกครอบงำแน่ๆสกาโมจระเข้เลยบอกว่าผมขอไปที่ห้องพยาบาลก่อนฮะ แต่พอมาถึงประตูที่เขียนไว้ว่าแพทย์มาอยู่โว้ยเราที่สกาโมจระเข้เรานั่งมาทั้งทำแผลก็ได้ยินเสียงผู้ชายที่อย่างผู้เกษตรได้บอกว่า มีไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าดวงจันทร์กับแมลงจะร่วมมือกันได้สกาโมจระเข้เลยถามไปว่าคนไม่ปล่อยเหรอตอนนี้นักเรียนปีสองกำลังร่วมร้องเพลงโรงเรียนเป็นครั้งสุดท้ายอยู่นะครับรุ่นพี่ฟูกาสะเลยตอบไปว่า ฉันยังไม่คิดจะเรียนจบเทอมนี้อยู่แล้วสกาโมจระเข้เลยถามกลับไปว่าสำหรับคุณแล้วชีวิตหลังเรียนจบคืออะไรเหรอจ๊ะรุ่นพี่ฟูกาสะเลยตอบมาว่าก็ดูซีไอคู่กับเหมือนทะเลตอนกลางคืนอ่ะนะที่ ที่สุดท้ายเราก็มองไม่เห็นแสงแม้แต่นิดเดียวก็คงกระโดดลงไปกลายเป็นพอสุดท้ายไอ้พวกนักเรียนพวกนั้นก็ไม่รู้เหี้ยอะไรหรอกก็คงยังคาดหวังเหมือนเดิมแล้วก็ลอยตามกระแสคลื่นของเจ้าทะเลมืดต่อไป ส่วนฉันที่ได้นั่งแถวพิเศษได้เนี่ยฉันก็ทำได้แค่หัวเราะเยาะพวกมันที่ได้คิดโง่ๆก็เลยไปเห็นหัวว่าทำไมถึงฉันต้องกลับมาดูวิธีการอำลาอันโง่ๆนี้ทุกวันฉันขอให้นายนั้นเนี่ยสนุกกับชีวิตมัธยมปลายที่ยังเหลืออีกสองปีให้ไม่ให้เต็มที่แล้วทางการสอนอีเด็กเล็กๆที่นั่นอบร้องโดยภาษาซ้ายนั่นสกาโมจระเข้เลยถามกลับไปว่านี่มันไม่ขี้ขลาดไปหรอนะครับอีกถ้าเป็นผมนั่นเนี่ยผมคงเลือกกระโดดเข้าไปในทะเลมืดดีกว่าพี่แล้วกันนะที่ไปกระโดดเข้าไปมืดเพราะมึงโง่ภาพตัดมาที่รุ่นพี่ฮายาบุสะรุ่นพี่ฮายาบุสะอาจจะไปเคลียร์เรื่องหนี้ของรุ่นพี่ฟุกะแต่เราคงพยายามห้ามเขารุ่นพี่ฟุกะเสร็จได้ได้เตรียมไม้เบสบอลรอไว้แล้วแต่ แต่รุ่นพี่ฮายาบุสะบอกว่าแต่มันมีแค่หนทางเดียวเท่านั้นที่ฉันจะไปฟาดหัวตอนนั้นเนี่ยซากาโมจระเข้ก็แอบเดินมาดูพอดีฉันปล่อยฟุกเกเสะแบบนี้ไม่ได้หรอกฉันเตรียมตัวตายกับเขาแล้วล่ะซากาโมจระเข้เลยบอกว่าแม้ไอกอถ้าหากกูจะจบการศึกษาไปพร้อมกันก็คงก็ดีแย่เลยไอมีแพ้อยู่เด้อ ภาพตัดกลับมาที่โถงใหญ่อาจารย์บวมแต่ตัวผอมนั่นเนี่ยก็บอกให้นักเรียนนั้นเนี่ยที่จบการศึกษาออกจากห้องโถงและรุ่นพี่ปีสามก็เลยเดินออกจากห้องโถงและอาจารย์บวมแต่ตัวผอมก็ได้บอกว่าตั้งแต่นี้นักเรียนทุกคนจะได้เดินเข้าสู่เส้นทางใหม่อย่างราบรื่นและไอ้ฮายาบุสะก็ได้เปิดประตูเข้ามาแบบโบ๊ะทำให้ทุกคนนั้นเนี่ยไม่ตกใจแล้วก็เดินเข้ามาข้างในและยืนเป็นรูปสี่เหลี่ยมและไอ้ฮายาบุสะของเราก็ได้นั่งคุกเข่าแล้วบอกว่าขอแสดงความยินดีกับการจบการศึกษาด้วยนะครับอ่ารุ่นพี่ฟุกเกเสเลยบอกมึงเล่นเฮียอะไรมึงนี่แต่ไอ้ฮายาบุสะเราไม่เสือกก็เลยเล่าไปต่อว่าต่อให้โลกภายนอกของเราแต่ไปด้วยต้นไม้น่ะอันตรายแค่ไหนต้องมองหาพ่อพ่อพ่อเขานะครับคุณพี่แล้วมุ่งหน้าต่อไปนะครับรุ่นพี่ไอ้ฟุกเกเสเราเลยแบบโอ้ยอีเหี้ยนี่เอ้ยกูจะปวดหัวพอไอ้ซากาโมโตได้จังหวะก็เลยรีบใช้ท่าเกซากาโมโตเอ้ยไม่ใช่ใช้ท่าเกและไอ้ฟุกเกเสเราเนี่ยก็ได้ตกพื้นนะครับ แต่ก็โดนเอ่อหาไม่ใช่ก็โดนฮายาบุสะนะครับจับไว้นะครับทำให้แต่ละคนโอ้ my god มันแสดงยี่อะไรเนี่ย แล้วรุ่นพี่ไปกูบอกให้ปล่อยขอให้พวกเราลอยตามกระแสไปเถิดระหว่างนั้นเนี่ยแต่ละคนก็ถ่ายด้วยทำให้รุ่นพี่ได้เนี่ยลอยตามกระแสน้ำไปเลยฮะแล้วบอกว่าอย่ามองกูไอ้เหี้ย แต่ทำให้รุ่นพี่ได้เดินลอยตามทำให้ทุกคนได้ดูโอ้ my god ในการแสดงเนี่ยดีมากเลยแล้วก็บจระเข้ที่ยืนดูบอกว่าแม่ไอ้ก็ว่าน้ำเก่งเหมือนกันนะเนี่ยหลังจบการปริญญาของพี่เนี่ยในการโจมตีของอาซูชิหรือว่าอาจังนะฮะได้เป็นการทำให้ทุกคนแต่ละคนได้คิดว่าเป็นการแสดงอำลามีคนมาขอถ่ายรูปจบ ยังยังไม่จบฮะอย่าเพิ่งปั่นคลิปนี้ยังไม่จบอันนั้นเป็นแค่มุกนะฮะและตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเราก็ไปเจอรุ่นพี่ฟุกเกษตรเพราะรุ่นพี่ฟุกเกษตรได้ตกภูเขาตายแต่บางก็มาบอกว่ามักจะเจอเขาได้ถือโต้คลื่นไม่ใช่โต้คลื่นเรียกว่าเอออะไรวะ surfboard ฮะอยู่แถวๆทะเล หลังจากจบพิธีการปริญญาเอกของรุ่นพี่ปีสามไปก็ได้เกิดการเกิดข่าวลือขึ้นมาฮะและข่าวลือนั้นเนี่ยก็ได้ยอมรับว่าเป็นความจริงข่าวลือที่ว่านั้นเนี่ยก็คือซากาโมโตะได้ได้รับเชิญจากองค์การนาซาตัวปลอมซึ่งเป็นโครงการที่อพยพผู้คนนั้นเนี่ยไปยังดาวอังคารเพราะเนื่องจากว่าคนที่นี่อยู่บนโลกนี้ไม่ได้ผมรู้สึกไม่อยากขอบคุณผู้คนมากเลยนะครับที่ได้อยู่กับผมมาประมาณหนึ่งล้านปีและอยู่ดีๆเอเซราก็บ้าครับก็ปาเค้กเข้าไปใส่หน้าซากาโมโตะแต่ซากาโมโตะของเรานั้นเนี่ยหักคอตัวเองครับหลบเค้กอ่าน่าเสียดายจริงๆเลยไหนๆก็จะไปแล้วเนี่ยเราอยากเห็นนายปล่อยไก่บ้างปะอย่าพิมพ์หน้าของซากาโมโตะก่อนไปช่วยชิมขี้สุดพิเศษของไอดาด้วยนะแล้วสวยช่วยขอแก้แค้นสงครามหิมะแล้วกัน ข้อไอ้ได้รู้ว่ายังรู้สึกถึงเขาว่าขิงแกยังแกยังเท้าเพราะฉะนั้นนักเรียนลุยสกาโมโตใช้เท้าวิ่งนารูโตะเพื่อหลบทุกคนพาคนปาและโดนกันเองไอซาร่าวิ่งมาแล้วบอกสกาโมโตรู้ที่เลยไปอเมริกาน่ะฉันจะเกิดเป็นดาราตลกของญี่ปุ่นไม่ได้หรอกนะเออดิซันไอ้นะได้วิ่งมาแล้วบอกว่าสกาโมโตรู้ว่าที่เลยไปอเมริกาน่ะฉันจะกลายเป็นสิบสาวที่ไม่อิ่มโต และสาวอเมริกาต้องเทียบได้แน่นอนแล้วสุดท้ายก็โดนแป้งตีตายอาจารย์วิ่งมาแล้วบอกว่าฉันสัญญาว่ากูจะตั้งใจเรียนเพื่อให้เป็นทาสทูตของพระเจ้า อเมริกาสักวันหนึ่ง ส่วนเออโคโบตะก็กะจะอธิษฐานไปกันฮะแต่ก็โดนไอ้เจ้าเซรามาปิดหน้าไว้แล้วบอกว่าพวกเราสัญญากันแล้วไม่ช่วยรู้ว่าจะห้ามร้องไห้ต่อหน้าสกาโมโตะ ทำให้ทำใจไม่ได้ครับจะร้องไห้อยู่ดี สกาโมจระเข้เราหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลทั้งเกือบโดดลงมาแล้วก็ได้หยิบพายของใครมาสักคนนึงก็ไม่รู้เหมือนกันพอขโมยมาแล้วก็บอกว่า แล้วมันก็มีคนพูดว่าพวกเราสัญญาแล้วไม่ใช่หรือว่าห้ามร้องไห้ต่อหน้าสกาโมโตะแล้วสกาโมโตะก็บอกกูขอไปก่อนนะบุยบุยตอนที่สกาโมโตะกำลังเดินออกไปนอกโรงเรียนนั้นเนี่ยก็มีเสียงออกมาว่าเรื่องที่ไปอเมริกาน่ะสกาโมจระเข้เลยตอบกลับไปว่าเออไอ้ฟ้าโบฮูเลยไอ้ฮายาบุสะเลยถามกลับไปว่าที่นี่ไม่เหลืออะไรให้ไอ้สนใจแล้วเหรอถ้ามีก็คงเป็นการเกย์เหรอมั้งแล้วพี่ฮายาบุสะถึงกับบอกเลยว่าโอ้ยเฮียกูไม่เข้าใจเฮียแล้วมันเลยพอเดินออกมาข้างนอกนั้นเนี่ยเพื่อนๆตะโกนออกมาว่าสกาโมจระเข้โคโบตะเลยบอกว่าชาตินี้ฉันจะไม่มีวันลืมได้หรอกนะไม่ขอบคุณนะสกาโมโตะพวกเราจะเป็นเกย์ต่อไป ทุกคนต่างร้องไห้ออกมาอย่างน่าสงสาร และสกาโมโตะก็โบกมือ bye bye เพื่อนและเพื่อนๆก็โบกมือโบกมือ bye bye สกาโมโตะแล้วก็โบกมือเรียกแท็กซี่ต่ออาจารย์คาคุตะบอกว่าเออเจอกันใหม่อย่าทำตัวขี้เกียจนะเว้ยขอคงดีก็ไปแค่วันเปิดเทอมแล้ว แล้วก็มีเด็กเข้ามาถามว่าครูครับวันนี้ผมครูมันมันเริ่มอาจารย์คาคุตะได้ของขึ้นเลยบอกไปว่าพูดมากนะแค่เก้าสิบองศาแล้วอาจารย์คาคุตะก็เจอกับชายปริศนาคนหนึ่งเขาก็ถามไปว่าเอ้ยมึงเป็นใครอะแล้วเขาก็ได้ตอบไปว่าผมคือสกาโบจระเข้
จบปะ